เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิบแบบบาทนะครับวันนี้อยู่ในเกม LOL Wild Rift นะครับผมซึ่งเราจะมารีวิวสกินใหม่นะครับชื่อว่า Ruined Miss Fortune นะครับผมเป็นสกินแบบอารมณ์ประมาณโจรสลัดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นสกินที่สวยมากๆสกินหนึ่งนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปดูแล้วกันนะครับสำหรับใครคนไหนนะครับที่อยากเติม WildCores ซื้อสกินหรือว่าซื้อแชมเปี้ยนตัวใหม่นะครับผมก็วันนี้เนี่ยให้เติมกับ Codashop คุ้มที่สุดนะครับเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นร่วมกับ Shopee Pay นะครับผมเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่แอป Shopee นะครับจากนั้น search คำว่า Codashop มันจะมีโปรโมชั่นส่วนลด Codashop ห้าสิบ บาท แต่เพื่อนๆต้องซื้อแค่ หนึ่ง สตางค์เท่านั้นนะครับผมก็ซื้อมานะครับจากนั้นเนี่ยเข้าไปที่เว็บของ Codashop นะครับแล้วก็เลือก WildCores ที่เราจะเติมนะครับผมแล้วก็ชำระผ่าน Shopee Pay นะครับผมก็เพียงเท่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใช้โค้ดที่ซื้อมาจาก Shopee ได้แล้วนะครับผม ห้าสิบ บาท แต่ซื้อแค่ หนึ่ง สตางค์นะครับก็กิจกรรมเนี่ยเริ่มแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ถึงวันที่ สี่ สิงหาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปรีบเติมกันด้วยนะครับมีสิทธิ์อยู่ สองพัน สิทธิ์เท่านั้นนะครับผม
On the mirrored side.
อ่ามาแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวผมเปิดเส้นรอบเส้นรอบเงาเขา
Minions are spawned. Welcome to Wild Rift.
เรียกว่าเส้นรอบเงาตัวละครนี่แบบนี้จะสวยขึ้นนะครับผมหลายๆคนอาจ จะแบบ
An ally has reconnected.
ไม่ได้เปิดนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเราต้องเปิดทุกครั้งเวลาเราเล่นเกมครั้งแรกนะครับผม เราก็ต้องเปิดนะครับก็นี่ฮะ Miss Fortune
Minions have spawned.
คือเท่มากผมชอบเลยว่าผมนี่เป็น main Miss Fortune มากนะครับแล้วก็สกินสวยๆเยอะ
You've got dangerous.
นี่ท่า warp โอ้โหมีปลาฉลามขี่ปลาฉลามกลับบ้าน <laughs> มา
Engage.
นี่กระสุนปืนนี่คือแบบเป็นสีเขียวๆฟ้าๆนะครับผมโอ้โหโดนตอดว่ะโดนมอไฟกับแอชตอด skill ไกลทั้งคู่นะครับผม โดนตอดนี่ผมก็ตีชิ่งไปนะผมจะออกเป็นมานามุเนะนะครับผมคือเวลาผมเล่นมิสฟอร์จูนเนี่ยผมจะเล่นสายแบบ spam skill นะครับคือผมบอกเลยว่าท่าหนึ่งท่าสามนี่ผมใช้รัวๆนะครับผมผมก็เลยต้องออกมานามุเนะมานะแต่พวกใน top serv เขาไม่ได้ออกมานามุเนะกันนะครับแต่ผมรู้ตัวไงว่าผมชอบเล่นแบบ spam skill ใส่รัวๆมา
Blood. Enemy slain.
แอช จะตายอยู่แต่ผมว่าเขาน่าจะมีฮิลมีเกราะนะครับก็เลยยังไม่ฝืนนะฟาร์มไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอดู ulti นะ
Bottom turret is under attack.
ulti ผมว่าน่าน่าจะเท่เอาเรื่องนะผมบอกเลยนี่ฝนฝนดาวตก <laughs> ผมว่า skin นี้เนี่ยค่อนข้างจะเอฟเฟกต์ชัดเจนนะครับผมบาง skin เนี่ยเอฟเฟกต์ไม่ชัดเลยนะครับ
Middle turret is under attack.
เฮ้ยมัน แอบปักหวาดไว้มาฟิตบอกว่า เอฟ ซี ครับนี่เขารู้จักเราด้วยว่ะเฮ้ยอีกจักรวาลหนึ่งใช่ไหม <laughs> ยังไงผมล่อตีนมันจะชนหรือเปล่ามันจะชนอยู่นะมอไฟอ่ะมาดิมันชนตัวนู้นแล้วเราก็ยิง ulti ปับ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 เอาเรียบร้อยหนึ่งศพ <laughs> ulti นี่เป็นกระสุนเขียวๆนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยยังไงวิทโอ้โหจานาไม่น่ารอดครับผมโดนปีศาจงับไปหนึ่งที
Enemy slain.
<laughs> ผมกลับบ้านดีกว่านะครับมานาหมดแล้วนะ มาช่วงนี้ผมก็ spam skill รัวๆนะครับได้มานามูเนะมาแล้วนะครับผม
Middle turret is under attack.
เฮ้ยป่าเราดักอยู่อยู่ในหญ้านะครับ ต้องล่อต้องล่อให้มอไฟเดินไป มอไฟเดินมาเฉยเลย
On my way.
ยังไง ยิงเอาแล้วไงโอ้โหผมแฟดหนีก่อนโอ้โหแอชยิง ulti ใส่แจนนายังไงจังหวะนี้ โดนงับไปหนึ่งที เรียบร้อยครับผมเออ ผมสองคิวว่ะ
Middle turret is under attack.
ตอนนี้นี่ผมขึ้นสัญลักษณ์ของอาร์คชานอยู่นะครับฝั่งตรงข้ามมีอาร์คชานด้วยนะ คือถ้าสมมติว่าใครฆ่าผมเนี่ยเขาก็จะเกิดทันทีนะครับผมทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามีสัญลักษณ์บนหัวอย่างเงี้ยเราอย่าเพิ่งตายนะครับผม นี่ผมยิง ulti ไปเลยครับ เฮ้ยอย่าบอกอย่ายิง โอ้โห
And the dragon.
โยน โดนแย่งมังกรไฟโอ้ my god มาผมมี ulti อีกแล้ว เนี่ยผมเล่นสายสแปมนะครับผม spam skill รัวๆบอกเลย ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะไม่มากันป้อมนะครับเนี่ย <laughs> ไปเติมเลือดมาสินะเพื่อน
Your team has slain the Rift Herald.
นี่ ระวัง ระวังกระสุน ตักหน้าไว้โอ้โหโดนแฟดโอ้โห ulti อีก จานาไปแล้วผมน่าจะไปตามว่ะ ผมยังสู้ผมยังยิง ulti ก่อนตาย
Double kill.
โอ้เขาเปิดสวยนะครับ
Slain.
มา เอาเลยเพื่อนเนี่ยจานาบูเลยมันไม่มี ulti มอไฟอะแอชมานาหมดด้วยเนี่ยบูดิบูดิมาดิเฮ้ยมาดิโอ้โหผมเจ็บว่ะ
Turret destroyed.
คือที่ผมกล้าเข้าเมื่อกี้เพราะว่าผมรู้ว่าเขาไม่มีนี่นะเขาไม่มี ulti เขาไม่มีมานานะครับ เขากดฮิวไปแล้ว อืม ulti ผมอีกแปดวินะครับเดี๋ยวผมไปตีเก็บฮันนี่ฟตรงนี้ก่อนนะ มา ป้อมมันจะแตกแล้วนะครับผมป้อมบนนะครับ โอ้โหโดน ulti โอ้โหโดน ulti สองที ผมยิง ulti ไอมอไฟอืม มาดิโอ้โหผมยิงท่านหนึ่งไม่โดนยิงมันไม่มีมานาเพื่อนอืม โอ้โหผมแตก โอเคเก็บคืนได้อยู่นะครับ
Engage.
เมื่อเฮ้ยอาร์คชามันเนียนป้อมบนว่ะ ยังไงโอ้โหแฟด ulti ผักอย่างสวยเอาอาร์คชานโหนมาทางนี้ของฟรีของฟรีครับผม
Slain an enemy.
โอเคผมสี่คิวแล้วนะ หลังจากนี้น่าจะ spam damage ได้รัวๆนะครับผม เพราะว่าของเริ่มมาแล้ว มอไฟมอไฟมันมีชนนะครับตอนนี้ ผมจะไม่เสี่ยง โดนชนนะถ้าโดนชนก็โดน combo แบบเดิมๆนะครับผมโดนชนแอชยิง ulti ซ้ำ
Enemy slain.
พวกผมก็ตายนะครับ
Ally slain.
ผมป้อมบนอีกสองร้อย สองร้อย เอช พี ผมขอเนียนแล้วกันเพื่อน ตอนนี้ไอเทมใหม่ๆมามันก็ ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ ลอง กลับมาเล่นดูได้นะครับ
Enemy turret destroyed.
โอเคได้ป้อมบนมา แล้ว
Enemy turret destroyed.
ชิวๆ ขอตีละออง
Attack the dragon.
นี่ตีละอองตีละอองฝั่งตรงข้ามด้วยนะ ชิปแล้วครับผมผมต้องแฟดหนี เอาไงอาริเลีย อาริเลียล้วงถึงเรา ผมยิงอันติ เอาแล้วมายืนปั่นอะไรตรงนั้น <laughs> หนึ่งศพเฉย
An enemy.
เอาสวยเลยครับผม มอไฟมอไฟมีชนออกมอไฟตายแล้วนะครับ มาครับผมไอ้ฟิปฝั่งตรงข้าม ผมยิงท่าหนึ่งโอ้โหมันตัวทองว่ะ
An ally has reconnected.
ผมยิงชิงได้ ยิงชิงไปหนึ่งทีโอ้โหคิสามร้อยห้าสิบห้าไม่ตายว่ะ
Engage dragon.
แต่ตอนนี้นี่ ผมว่าเราน่าจะเอามังกรได้นะครับ เพราะว่าฟิตฝั่งตรงข้ามเลือดน้อยมากแล้วเขาน่าจะต้องกลับไปเติมเลือดนะครับผมยังไงมังกรตัวนี้ก็น่าจะได้ จะไม่โดนแย่งแบบเดิมแน่นอนเพื่อน เฮ้ยมันมันมาว่ะมันจะมาแย่งว่ะ
Your team has slain the dragon.
มันแย่ง ไม่ได้แล้วก็ตีไปหนึ่งทีแตกครับผม
You are on a killing spree.
เขาเรียกว่าใช้แผนเดิมๆไม่ได้แล้วนะเพื่อน ด้านบนอาริเลียกับมอไฟจะเอาป้อม
Top turret is under attack.
ผมไม่ให้ว่ะผมไม่ให้ว่ะเพื่อน เอาเลยเอาผมได้ฆ่ามอไฟเฉยเออป้อมไม่แตกด้วย
Dominating.
<laughs> โอเคตอนนี้เดี๋ยวกำลังขึ้นเป็นดาบคีนะครับ ตอนนี้ผมมีมานามุเนะแล้วก็มีรองเท้าขั้นสองนะครับผมเป็นรองเท้าดูดเลือดนะแล้วก็เป็นดาบสายฟ้านะครับ เดี๋ยวกลับบ้านน่าจะออกเป็นดาบคี
Danger.
แล้วเดี๋ยวผมอาจจะออกเป็นซอนย่านะครับผมน่าจะออกเป็นตัวทองนะเกมนี้
Danger.
รองเท้าอัพเป็นตัวทองแล้วกัน เนี่ยมิดฟอร์จูนนี่ผมเมนมากนะครับผมบอกเลยผมชอบมากเลยเพราะว่า skin เยอะจัดๆ <laughs> กลับบ้านดาบคีครับรออยู่ เลนกลางยาโซเราดัก
Godlike.
เออยาโซเก็บได้ไหมเพื่อนเรา slow ให้ มันกระโดดหนีไปได้ว่ะ
Enemy slain.
เอ้ายาโซเก็บได้เฉยสวยมากเพื่อน ป้อมกลางฟรีๆ
Enemy turret destroyed.
แอช อาริเลียมอไฟมันแฟดหนีว่ะ เดี๋ยวมอไฟต้องรอพุ่งผมจะยืนหลังๆนะ ถ้ามอไฟพุ่งโดนผมนี่ผมแตกนี่ครับ ขอตอดหน่อย <laughs> มีคนโดนชนหน่อยเถอะเสียสละโดนชนทีเพื่อน <laughs> นี่เนี่ยผมตอดไปหนึ่งที ผมนั้นผมไปเนียนบนได้นะดูจากแมปแล้วก็คือโอ้โหในฐานเพียบเลยว่ะเพื่อน
Ally slain.
การเล่นเราโคตรคลั่งเลยครับบุกเข้าไปในฐานเลยนะ อย่างนี้น่าจะได้บนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มาเนียนบน ดูเหมือนว่าฟิตมันจะมาว่ะ ผมดัก slow ไปหนึ่งที โอ้โหแอช ulti โดนจันนะ ยังไงจันนะเดี๋ยวผม ulti ดักหน้าให้ ปุ๊บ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 จะตายอยู่เพื่อน มาดิมันจะตายแล้ว โอ้โหสวย มอไฟหนึ่งศพก่อนเลยครับ โอ้โหอะไรเนี่ยลงเรายังไงโอ้โหเจ็บ ผมมีตัวทองอยู่ โอ้โหแอชยิงฟรีจัดอืมอืม
Double kill.
ผมตัวทองมาจังหวะนี้
Legendary. An ally has
อืมยังไงไอแตกหนึ่งโอ้โหผมยังรอดว่ะ
triple kill.
โอ้
Legendary.
นี่แหละเขาเรียกว่ามิสฟอร์จูนนะครับยิงแรงจัดๆนะครับผม ดีนะมีซอนย่านะครับเมื่อกี้ มามังกรเพื่อน
Your team has slain the dragon.
Ocean Dragon นะครับผม ผมว่าตอนนี้นี่ผมยิงโคตรแรงเลยนะ คือตัวบางๆอย่าง อย่างฟิตอย่างแอชนี่ถ้าผมยิงนี่คือน่าจะเกือบครึ่งหลอดนั้นในนัดเดียวนะครับถ้าติดคิ อย่างอาร์คชาเนี้ย เฮ้ยเพื่อนเราลุยว่ะ ยังไงผมยิง ulti ตรงนี้ป๊บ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 โดนแนวหลังเพียบ ulti ผม
Double kill.
อืมโอ้โหการเล่นเก็บหมดเลยว่ะเพื่อน
Legendary.
แต่เมื่อกี้เรา ulti สวยอยู่นะเรา ulti โดนแบบแนวหลังเขาหมดทุกตัวเลยนะ ครับ
Enemy turret destroyed.
ตีบ้านเพื่อนโอ้โห creep หมดว่ะ minion หมดครับอือหือมันแฟดหลบกระสุนเรา minion เข้าแล้ว ตีบ้านได้ไอ้แท็กบาลอนอะไรว่าการเล่น
Attack Baron.
เออผมว่าตีไม่จบไม่ได้ครับมันเคลียร์ minion หมดนะครับ
Turret is under attack.
โอ้ฟิตโอ้โหฟิตทีเดียวครึ่งหลอดเมื่อกี้ <laughs> เอาแอดมันดิเพื่อนเออ
Legendary.
แต่ฝั่งตรงข้ามจะเกิดอีกสามตัวนะครับไม่ได้แล้ว
Turret lost.
ต้องถอยครับ
Attack Baron.
แอคแท็กบอลลอนได้ไงดูสภาพเลือดทีมเราทีเพื่อน เลือดน้อยกันทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะออกเป็นดาบดูดเลือด อย่าโดนแย่งนะบาลอนเนี่ย <laughs> บาลอนเกมนี้นี่โคตรสำคัญนะครับผม โอเค
Your team has slain Baron Nashor.
คือตอนนี้นี่ผมก็ยิงคีประมาณ ถ้าตัวบางๆก็เกือบพันนะ ถือว่าแรงมากๆนะครับผมใน Wild Rift เพราะว่า damage พันนึงนี่คือเยอะมากนะครับ โอ้โห มันตัวทองว่ะมอไฟ ขอยิงหน่อยมอไฟไม่โดน อาร์คชาน ฮีโร่ใหม่นะครับ แชมเปี้ยนตัวใหม่ <laughs> เล่นอย่างยากเลยผมบอกเลย เรียบร้อยครับ อาร์คชานโดน
Legendary.
legendary ไป ผมยิง ulti ปุ๊บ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 การเล่นแตกไปแล้ว โอ้ ผมโดน ulti แอช เอ้มา เรียบร้อยครับผมแตก
Dominating.
โอเค แอชแตกไปแล้วนะครับ
Enemy turret destroyed.
เขาน่าจะสู้ไม่ไหวแล้วนะผมยังมีเกาะผมยังมีซอนย่านะครับขออีกตัวหนึ่งจะได้ครบสิบ เรียบร้อยครับผมได้ฟิตมาก่อนจบ <laughs> โอเคก็ ถือว่าตอนนี้เนี่ย Wild Rift ก็สนุกขึ้นเยอะมากนะครับแล้วก็ หาห้องก็ยังสำหรับผมก็ยังถือว่านานอยู่นิดๆแต่เร็วกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับผม คือตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่า เลือก support เลือกป่าเนี่ยหาห้องเร็วนะครับ แต่ถ้าเลือกเป็น เอ ดี ซี กลางเนี่ยหาห้องนานหน่อยอ่ะทำได้ไป สามหมื่นสองพัน นะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ